กิเยเม่ บิสโซลี คุณรู้จักเขาดีพอหรือยัง ManchesterBoy present แข้งข้ามโลกไทยลีก คอนเทนต์ที่จะพาคุณไปรู้จักนักเตะต่างชาติบนเวทีไทยลีก กิเยเม่ บิสโซลี คัมโปส ตำแหน่งศูนย์หน้า เจ้าของส่วนสูง 174 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา เกิดวันที่ 9 มกราคม ปี 1998 ที่เมืองจาอู ประเทศบราซิล เริ่มต้นอะคาเดมี่กับ XV เดจาอู และในปี 2009 บิสโซลีในวัย 11 ปี ได้เข้าร่วมอะคาเดมี่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของบราซิล อย่างเซาเปาโล และที่นี่คือที่ที่เขาฉายแวว wonderkid ในปี 2015 บิโซลี่คว้ารางวัลดาวซัลโว U17 แคมเปียนาโต เปาลิสตา ด้วยการซัดไป 22 ประตู และในปี 2016 พาเซาเปาโล U20 กวาด 3 แชมป์ด้วยวัยเพียง 18 ปี ทุกคนจับตามองว่านี่คือดาวยิงแห่งอนาคตของบราซิล แต่โลกฟุตบอลอาชีพมันช่างโหดร้าย เขาได้ขึ้นชุดใหญ่เซาเปาโล แต่ก็ไม่เปรี้ยงปร้าง เขาย้ายไปแอตเลติโกพาราเนนเซ่ แต่ก็ยึดตัวจริงไม่ได้ จนถูกปล่อยยืมตัวไปให้ทีมในลีกปารากวัย และทีมในลีกบ้านเกิดอย่างครูเซโร จาก wonderkid กลายเป็นนักเตะพเนจร แต่บิโซลี่ไม่ยอมแพ้ครับ ปี 2022 เขาถูกยืมตัวอีกครั้งกับทีม RY และระเบิดฟอร์มซัดไป 14 ประตูในลีกสูงสุดของบราซิล เขาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขายังสู้ต่อ จากนั้นเขาก็ย้ายไปเล่นให้กับทีมเซอาร่าในช่วงสั้นๆ จนกระทั่งมกราคม 2024 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวกิเยเม่ บิสโซลีและที่เหลือหลังจากนั้นก็คือประวัติศาสตร์ครับ บิโซลี่กลายเป็นเครื่องจักรถล่มประตู กลายเป็นดาวซัลโว และกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีม กับหน้าประวัติศาสตร์ที่เขาไม่ยอมแพ้และเขียนมันขึ้นมาด้วยตัวเอง และนี่คือเรื่องราวของ